มองหาฉากกั้นห้องพยาบาลต้องนี่เลย ฉากกั้นห้องพับได้ ม่านกั้นห้อง หก ตอน เกรด สองศูนย์หนึ่ง ที่ร้าน JBUYNOW ขนาดสินค้า กว้าง สามร้อย สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร ขนาดสินค้าตอนพับ ความกว้างจะเหลือ ห้าสิบเซนติเมตร น้ำหนัก เก้าจุดสอง กิโลกรัม โครงทำจากสแตนเลสเกรด สองศูนย์หนึ่ง เส้นผ่านศูนย์กลาง สองจุดสอง เซนติเมตร ทนทานต่อการเกิดสนิม ตัวผ้าม่านเป็นผ้าฝ้ายโพลีเอสเตอร์ กันน้ำ และสามารถกันลมได้ดี ตัวผ้ามีตีนตุ๊กแก สามารถถอดผ้าและนำออกไปซักได้ ดีไซน์มุมโค้งมน ป้องกันอันตราย มีฐานเหลี่ยมถ่วงทราย เก็บมุมเหลี่ยมกันเตะ มีล้อ สอง นิ้ว ผลิตจาก พี ยู สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา เคลื่อนย้ายได้สะดวก ใช้สำหรับห้องพยาบาล โรงเรียน สถานพักฟื้น สะอาด ปลอดภัย พับเก็บได้ดี ช่วยประหยัดพื้นที่ ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน คุ้มค่า เกินราคา สนใจสินค้า สั่งเลยที่ JBUYNOW